ดีเจอ้อมค่ะโอยนี่คือชอบใส่ใจก่อน้านนั้นรังแลค่ะเข้ามาก่อนแล้วเปิดด้วยใจลอยนะคะสี่โมงเย็ยงกับอีกสิบเกนาทีค่ะคุณผู้ฟังวันศุกร์วันนี้วันที่หลายๆคนก็ขอเพลงอมจงรวยขอพี่ขอเพงองลพเพงรอพี่ก่อน <c ười> คือทั้งหมดคือฟิลรู้สึกว่ารอพี่ก่อนนะเดี <c ười> ๋ยว <c ười> <n> วันหน้าพี่จะรวยสนาะไม่ประสบความสำเร็จกับการลงทุนอันแน่อนอนเป็นคนส่วนใหญ่ <c ười> แต่เห็นใจทุกคนเลยบางคนบอกว่าโอุตาเขียนเลขนี้แล้วแต่แค่ไม่ได้ซื้อเท่านั้นเอง mm hmm. จดใส่กระดาษไว้ก็คนเรามันก็อย่างนี้แหละคุณผู้ฟัง mm hmm. คนดวมันจะไม่โดนอะ่ะเขียนอะไรอะ่ะมันก็ไม่โดนใช mm hmm. มันก็จะมีสิ่งโดนใจให้เราไม่ซื้อ mm hmm. เออแต่บางคนมันจะโดนนะเขียนเล่นๆนนะ่ะเขียนผิดเขียนสี่เป็นเจ็ด มันออก3ามเจอย่างเงี้ยโอ้โหบทจะได้ตังมันก็ได้ก็ได้เป็นแบบรู้งี้แล้วทําไมเราต้องเขียนดิอ <c oughs> <c oughs> แล้วเด่นอยู่ที่ทําไมเราเขียนผิดเออชอร์ตเล่ี่มีเขียนผิดว่าเออเอาสิคนเราจะแก้ตัวกันไปทางไหนนะเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันไว้หลายเรื่องนะคะมีทั้งเรื่องของบูลบลี่อ่ะบมีทั้งเรื่องของคอร์เซนเตอร์ที่มีการทักมาแปลกๆนะคะซึ่งคุณผู้ฟังก็แชร์มาน่าสนใจบอกว่าบูลลี่อะ เคยทํากับคนหนึ่งคือเขาอ่ะโดนคนอื่นแซวบ่อยแต่เขาก็เหมือนไม่ได้โกรธแล้วก็ยังหัวเราะตอบด้วย <c oughs> อ่ะทีนี้พอเราไปแซวเขาบ้างเจ้าตัวเขาสีหน้าไม่ดีเลยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรแต่เราก็รู้สึกแย่ไปเลยบางครั้งถ้าใครพูดถึงแล้วรู้สึกไม่พอใจควรบอกความรู้สึกตัวเองออกมาได้เลยนะคะว่าไม่ชอบไม่พอใจเพราะบางทีเราแซวเขาแค่รู้สึกสนุกนี่ไงเรานะแค่รู้สึกสนุกเขาไม่ได้สนุกด้วยเขา<ด>ไ,<ป>ไม่สนุกแต่เราเข้าใจว่าเขายังสนุกกับคนอื่นได้ทําไม เขาถึงสนุกกับเราไม่ได้ละมันก็เลยอาจจะทําให้เราไปมองว่าแทนที่เราจะมองตัวเองว่าฉันไม่น่าพูดกลายเป็นว่าถ้าเธอไม่ชอบเธอพูดสิก็เป็นไปได้อีกทําไมเขาสนุกกับคนอื่นเขาไม่สนุกกับฉันผ่านไปเรื่องอื่นอีกแปลว่าเขาอาจจะไม่คิดว่าคนที่เล่นนั้นเป็นคุณก็ได้หรือเปล่าเขาผิดหวังหรือเปล่าหรือเขารับได้ห้าครั้งแล้วเราเป็นครั้งที่หกพอดีหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆแต่เออก็ แต่อันเนี้ยเขาเขาก็บอกอยู่นะคะเขาไม่ได้พูดด้วยคำพูดแต่เขามองกลับมานั่นแปลว่าเออเขาไม่ชอบก็แค่ไม่ทำเท่านั้นเองนะอุ้ยฟังก็แค่ไม่ทำอีกมันพูดที่หาคคำมันก็ทุกคนต้องค่อยๆปรับตัวทุกฝ่ายคนที่โดนก็มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาบอกได้ว่ารู้สึกไม่โอเคและในยุคสมัยนี้มันพูดง่ายขึ้นนะเมื่อก่อนลองลุกขึ้นมาพูดสิจ๊ะ นี่ปัญหาเยอะเออเรื่องแค่นี้เออเล่นแค่นี้เล่นไม่ได้เไม่เล่นอะไรได้แล้วเว้ยแล้วผ่านงินอ้าวไอ้นี่น้ำคาในคนพวกเนี้ยไม่รู้จักฟังคนอื่นโกรธอะไรเขาอีกเราคือประเด็นคนที่โดนพูดได้หมดนะคะก็ร้องขอดีๆใช่ครับร้องขออย่างอย่างดีๆว่าเฮ้ยขอเหอะอันนี้ไม่ชอบจริงๆเรื่องอื่นไม่มีปัญหาไม่ได้โกรธอะไรเละเป็นเพื่อนกันได้เล่นได้หลายเรื่องนะแต่เรื่องนี้มันไม่ได้แต่ถ้าเราเจอคนมนุษย์ประเภทหนึ่ง เขาก็จะหูซ้ายทะลุหูขวาหูหมาทะลุหูแมวก็คือไม่ฟังแล้วก็จะมองเราเป็นแบบนี้ต้องทําใจว่าอีกแบบมันมีคนหลายแบบในโลกไม่ได้บอกว่าพูดแล้วจะสําเร็จถูกครับหรือเปล่า เราก็เลือกคบได้เหมือนกันนะเพื่อนมีสิทธิ์คบในและเราไม่จำเป็นต้องเลิกคบเขาทั้งตัวนะเราคบเขาเป็นบางเรื่องใช่แล้วเรามีบารรี่ในบางจังหวะซึ่งซึ่งมันก็เป็นศิลปะในการใช้ชีวิตที่ยากเหลือเกินคุณผู้ฟังคะใครจะไปทําได้ทุกเรื่องเรื่องนี้ดีกว่ามีคุณผู้ฟังบอกว่าอยากแชร์เรื่องของโกงมิฉาชีพแบบพี่กวงใช่ครับแอปเงินกู้เป็นยังไงอะบางทีเขาบอกว่าแอปเนี้ยกู้เงินปุ๊บปุ๊บปุ๊บดอกเท่านี้เงินทันทีไม่ต้องตรวจอันนี้คือแออร์ ก็ไม่ปอกหรอกมันก็คือแต่ไมเป็นเป็นยู้นอกระบบเป็นเงินกู้นอกระบบไม่ได้อยู่ในที่เป็นแบบไม่ได้เป็นออฟฟิเชียลที่เราเห็นว่าเป็นแบบที่เรารู้จักโฆษณาดีๆเนาะเขาบอกว่าคนรู้จักก็โดนมาโหดมากเช่นกู้สามหมื่นจะให้หนึ่งหมื่นที่เหลือสองหมื่นดอกเป็นดอกบ้าเขาจะคิดเงี้ยบ้า กู้หมื่นดอกสองหมื่นเอใช่ใชแล้วพวกนี้จะเป็นอย่างนี้ก็คือกู้สามหมื่นหักดอ,อกไว้ก่อนจจเนาะจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่หมดแล้วจะกําหนดเวลาจ่ายคืนถ้าจ่ายเกินสองโมงคิดเป็นค่าปรับเฉลี่ยวันละห้าพันถึงเจ็ดห้าถึงเจ็ดพันบ้าตตั้งขึ้นมาเองถ้าไม่จ่ายจะโทรไปหาคนรอบข้างอ้างว่าเราเอาเบอร์โทรศัพท์ให้เพื่อค้ำประกันคนรู้จักจ่ายไปเกือบแสนภายในสองอาทิตย์ไม่ละเกินเตือนต้นไปสามเท่าตัวแหละบ้า ก็เลยแนะนำให้เขาไปแจ้งความแล้วเ็าบอกเขาว่าไม่ต้องจ่ายส่วนคนรู้จักก็เลยถามกลับมาว่าเออไม่เสียดายเงินเหรอไม่ถือว่าจ่ายไปแล้วอะไม่เสียดายเงินเหรอที่จ่ายไปเพราะคิดว่าถ้าเอาไปปกก็จะได้ทั้งหมดกลับ<ม>ตอนนี้ย<ม>ิ่งปกค,คือตอนนี้เขากำไรไปแล้ว<ม>เราเราเรา,เราไม่มีโอกาสได้กำไรหรือเปล่า<ม>อ,อ่ะเก็บอกว่า บัญชีที่ให้โอนเนี่ยก็จะเปลี่ยนทุกครั้งส่วนเบอร์คนใกล้ตัวที่มีฉาชีพโทรหาจะเริ่มขอให้เราแอดไลน์ก่อนแล้วอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลทุกอย่างเฮ้ยเขาก็เลยบอกว่าเพราะคนรู้จักเขาก็เลยถึงขั้นกลัวว่ามีฉาชีพจะมาทําร้ายก็เลยไม่กล้าไปไหนแจ้งตํารวจหลักฐานทั้งหมดอะ่ะใช่แต่มันจะสําสคัญว่าตํารวจจะรับแจ้ง จะทําอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเช,ชื่อว่าน่าจะรับแหละแต่จะดําเนินการได้มากน้อยแค่ไหนเ<ช>พราะบางทีถ้าเขาเปลี่ยนเบอร์ไปเรื่อยๆเออบางทีกระบวนการอย่างเงี้ยเราก็กลัวเหมือนกันเนาะ<ช>ว่าจ่ายไปแล้วคือมันมันอยู่ที่ว่ามันมีมันเป็นค่ามัดจำค่าอะไรกันอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้<ช>รอะ<ช><อ>นะคุณผู้ฟังก็เรียกได้ว่าเขาขยันมากจริงเรียกเขามิตจีอะดูน่ารักแต่งจริงมันน่ารังเกียจไปแต่งเรียกให้ชื่อดีใช่มิตจี้ พีพวกมิชาชีพอันนี้ของแท้เลยใช่ป่ะน่ากัวดจึงเลยฉันคิดถึงเธอจะไม่รู้ว่าฉันต้องทำอย่างไรว่ความเป็นจริงมันบังครับให้ฉันไม่อาจโท้ไป